จะขอพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง การพ่น ยาพ่นฮอร์โมน คือหลายคนไปพ่นเสร็จแล้วก็ไปเอาน้ำยาจับใบไปใส่ นะ เพราะว่าอยากจะพ่นเยอะๆกลัวว่าไอ้ที่พ่นไปแล้วเนี่ย ต้นไม้ รับไม่ได้ นะ พ่นหนักๆพ่นเยอะๆ เพื่อจะให้ พอเห็นแมลงตัวหนึ่งก็เอายาไปจ่อเลยพ่นจะให้มันตาย นะ แล้วเสร็จแล้วพวกเราก็มองกลับที่ว่า เผลอๆแมลงไม่ตายแต่คนพ่นมันจะตายก่อน <coughs> แล้วเวลาพ่นอะไรก็ช่างพวกเราชอบ ถือว่าเขาให้30 ซีซีก็จะ50ก็แล้วกัน นะ มันจะได้ แรงๆ พวกเราใบเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ พอมันเกาะน้ำมันเกาะปุ๊บเนี่ย มันหนักปุ๊บมันก็ทิ้งมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็มารวมกันเป็นก้อนอย่างเงี้ย นะฮะ น้ำก็ระเหยไประเหยไประเหยไปความเข้มข้นของยาก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นที่ปลายใบ นะฮะ ปลายใบแล้วเสร็จแล้วมันก็เป็น แว่นขยายในตัวด้วยน้ำตรงนี้พอมันร้อนปั๊บ นะ แล้วความเข้มข้นมันมากปั๊บปลายใบก็ไหม้ เห็นไหม นี่เรื่องแรกนะปลายใบก็ไหม้พอปลายใบไหม้ปุ๊บโอ้โห ชักร้อนใจแล้วโอ้ยปลายใบไหม้ทำยังไง เฮีย เนี่ยใบมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไร จริงๆไม่ได้ขาดแคลเซียมโบรอนเลย นะ โดยเฉพาะพวกลำไยลิ้นจี่มะม่วงเนี่ยนะ เจอกันเป็นประจำ นะเสร็จแล้วก็ต้องไปซื้อ แคลเซียมโบรอนไปพ่น เวลาจะซื้อก็ ขวดเท่าไหร่200พอกำลังจะควักเงินเอานี่ดีกว่านี่มัน200 300นะครับนี่300นะกำลังจะควักเงิน ถ้าจะให้ดีที่สุดนี่ดีกว่า400สุดท้ายก็ต้องควักจะซื้อ400ถ้าเอานี่ไปบวกนี่มันจะดีกว่านี้อีก ก็เอาฮอร์โมนไปบวก นะฮะ เพราะฉะนั้นเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ โดยที่พวกเราไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย เราไม่เข้าใจเรื่องพ่น อันที่สองเวลาจะพ่นเนี่ยพอผมบอกว่าไม่ต้องผสมยาจับใบทุกคนก็บอกว่ามันไม่เกาะ มันไม่เกาะ ผมบอกทำไมจะไม่เกาะ ก็คุณพ่นให้เป็นละอองหมอกสิ เวลาคุณพ่นละอองหมอกปุ๊บเนี่ยยาที่มันผสมอยู่เนี่ยมันก็จับเป็นละอองหมอกมันก็จับใบทั่วเลย ผมถามทุกคนนะว่าหมอกกับน้ำฝนเนี่ยเหมือนกันไหมก็บอก เหมือน แล้วเช้าเนี่ยใบบอนเนี่ย น้ำฝน ใบบอนเกาะ น้ำฝนเกาะใบบอนไหมบอกไม่เกาะ แล้วหมอกเกาะใบบอนไหมเกาะ พวกเราตอนนี้นี่เขาฤดูหนาวแล้ว หมอกเหมยมานี่พวกเราเช้าๆพอเราหมอกลงลองเดินเข้าไปฮะ เดินผ่านหมอกปั๊บเดียวเนี่ยตรงไหนมั่งที่ไม่โดนละออง โดนหมดฮะเปียกหมดฮะ ก็เรียนรู้สิฮะเรียนรู้ แล้วก็ ปรับหัวให้มันเป็นละอองหมอกแล้วเดินผ่านเร็วๆแล้วเวลาเดินผ่านนี่แกว่งอย่างนี้ฮะ แกว่งนี้มันก็จะม้วนขึ้นไปสูงแค่ไหนมันก็ม้วนขึ้นไปอัดแน่นแรงๆ แล้วเดินผ่านเร็วๆมันจะได้ประหยัด ผมสอนอาจารย์สมชาย จาก4ถัง200 ลิตรเหลือถังเดียว แล้วตอนหลังไม่พ่นเลย เพราะผมถามว่าพ่นทำไม คนกินอาหารทางปาก พืชกินอาหารทางรากผมเวลาไม่สบายเนี่ยทั้งน้ำเกลือทั้งเลือดทั้งอะไรเนี่ย ให้ทางเส้น ไม่ได้กินทางปาก อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย นะ พืชมันต้องมีอาการเดียวกับผมตอนนั้นก็คือ แย่แล้ว เขาบอกว่า5 วัน 7 วัน 14 วันต้องพ่นต้องอะไรเต็มไม่หมด ต้นไม้จากดีๆเนี่ยกลายเป็นต้นไม้ติงตอง หากินเองไม่เป็น แล้วเราพ่นเนี่ยเราต้องรู้เวลาพ่นเนี่ยต้องพ่นทำไมผมให้แฝงเนี่ย เวลานั้นมันม้วนนะม้วนแล้วเข้าใต้ใบ ปากใบเนี่ยมันอยู่ใต้ใบมากกว่า หน้าใบ3 ถึง 5 ถึง 6 เท่า ถือว่าข้างบนมีอยู่ประมาณ5 ปากข้างล่างมันจะประมาณ20 ปาก เห็นไหมเพราะฉะนั้นการรับสารอาหารเนี่ยมันต่างกัน ดังนั้นผมถึงบอกว่าถ้าไม่จำเป็นนะอย่าไปพ่น ถ้านี่จะพ่นเนี่ยให้พ่นใต้ใบ ต้องทำความรู้ให้เข้าใจ แล้วพ่นยาฆ่าแมลงเนี่ยต้องพ่นอะไรพ่นตอนเย็น สัก5 โมงเย็น ต้องรู้จักเรียนรู้ธรรมชาติ เราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราก็รู้ พอ5 โมงเนี่ยนะขี่มอไซค์เนี่ยโอ้เดี๋ยวแมลงเข้าหน้าเข้าปากมั่ง นะก็แสดงว่าแมลงออกหากินช่วงนั้น นะขับรถเราก็เห็น นะ ช่วงประมาณ5 โมงถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยโอ้โหแมลงออกมาเยอะเลยกระจกกระเจิกเลอะเทอะหมด เวลาเราขับรถเนี่ย เห็นแล้วต้องเรียนรู้และนำมาใช้ นะครับแล้วสิ่งสำคัญผมอยากจะบอกว่า ยาฆ่าแมลงที่เราพวกเราพ่นกันอยู่เนี่ยอย่าฆ่ามันเลย อย่าฆ่ามันเลย ถ้ามันเยอะสุดๆเราค่อยทำแต่ถ้ามันไม่เยอะสุดๆอย่าพึ่ง เพราะบนทุ่งหญ้าถ้ากระต่ายเยอะสัตว์ผู้ล่ากระต่ายต้องเยอะตาม เพราะไอ้แมลงที่เป็นปฏิปักษ์กับ งานของเราอะ ถ้ามันเยอะ ไอ้ตัวกินมันก็จะได้เยอะตาม ถ้าเราต้องรู้จักทำแปลงแปลงหนึ่งที่สำหรับ ให้แมลงเนี่ยที่มันมี พืชที่มัน แมลงชอบกว่าให้มันย้ายถิ่นไปกินตรงนั้น อย่าให้มายุ่งกับผักเรา พืชผักเรา นะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะ ผมยกตัวอย่างผมเพิ่งคุยกับ ต้อมไปว่า ฝรั่ง แดงอ่ะต้นแดงอ่ะ แดงอโยธยามั่งอะไรมั่งเนี่ย นะ บางทีแมลงช่วงนี้แมลงมันจะลง มากกว่าไอ้นี่ก็บอกว่าโอเคเราก็น่าจะเอาปอเทืองมาปลูก นะข้างๆแปลง นะถ้ามีปอเทืองมันไม่กินหรอกแดงอโยธยามันไปกินปอเทือง เราต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงเพราะว่าบริเวณที่สุพรรณบุรีเนี่ย มันไม่มีอะไรเลย รอบข้างมันมีแต่อ้อย ซึ่งใบมันแกร่งกว่า หญ้ายังไม่มีเลยเพราะโดนฉีดแห้งตายหมด เห็นไหม ก็เหมือนกับต้นทุเรียนอะที่ผมบอกว่าพยายามเลี้ยงหญ้า เพราะแมลงเนี่ยเราฆ่าไม่หมดหรอก เราฆ่าไม่หมดหรอก พอฆ่าเสร็จปุ๊บ2-3 วันมันก็ย้ายถิ่นมา2-3 วันมันก็ย้ายถิ่นมา แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทำก็คือหาตัวห้ำตัวเบียนเนี่ย มาจับมันกิน ให้ปริมาณมันน้อยไม่มากเกินกว่าที่จะก่อปัญหาทางเศรษฐกิจให้กับพืชผักผลไม้ของเรา นะเพราะฉะนั้น เวลาพ่นยาผมสรุปอย่างนี้หนึ่ง เวลาจะพ่นอะไรก็ช่างอย่าใช้ยาจับใบเพราะยาจับใบไปทำลาย แว็กหรือส่วนที่ป้องกันตัวเองของพืชเพื่อให้น้ำมันจับได้ 2ปรับหัวฉีด นะให้เป็นละอองหมอก นะพ่นให้เป็นละอองหมอก นะ3เวลาพ่นให้แกว่งอย่าจ่อ แกว่งเพื่อให้ละอองหมอกนี้ม้วนไปสัมผัส 4เวลาพ่น ให้พ่นก็เข้าใต้ใบ หรือใต้ทรงพุ่มหรือในทรงพุ่ม 5เวลาพ่น นะถ้าเป็นยาฆ่าแมลงหรืออะไรเนี่ยให้พ่นช่วงเย็น 6คนกินอาหารทางปาก พืชกินอาหารทางราก เพราะฉะนั้น ถ้าคน ไม่ป่วย จนกินอาหารไม่ได้นะฮะ ก็คงไม่ต้องให้น้ำเกลือพืชก็เหมือนกัน ถ้าไม่ป่วยจนแย่ นะถ้าไม่ป่วยจนแย่ นะก็คงไม่ต้องไปพ่นอะไรเขา นะอ่ะโอเคนะเข้าใจนะครับ